สงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
กล่าวถวายปัจจัยเลยนะคะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
พุทธศาสนัสสะ
พุทธศาสนาสะ
อติโรจนายะ
อติโรจนายะ
กัปปิยภัทานิ
กัปปิยภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
กัปปิยภัทานิ
กัปปิยภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยบุญกฐิน
ปัจจัยบุญกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อความรุ่งเรืองมั่นคง
เพื่อความรุ่งเรืองมั่นคง
แห่งพระพุทธศาสนา
แห่งพระพุทธศาสนา
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ปัจจัยบุญกฐิน
ปัจจัยบุญกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเท
ตลิอดกาลนานเทอ
น
สาธุ
ญ
สา
สาธุ
กล่าวคำอธิษฐานจิตโดยพร้อมเพรียงกันนะคะด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญใหญ่
ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญใหญ่
ได้ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย
ได้ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย
สามหมื่นวัด
สามหมื่นวัด
เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีกายวาจาใจ
เป็นผู้มีกายวาจาใจ
ใสสะอาดบริสุทธิ์
ใสสะอาดบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
มีสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
อายุขัยยืนยาว
อายุขัยยืนยาว
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
เป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
เป็นอภิมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย
มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย
มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส
มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
เฉลียวฉลาด
เฉลียวฉลาด
แตกฉานแทงตลอด
แตกฉานแทงตลอด
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
เป็นผู้นำแห่งการสร้างความดี
เป็นผู้นำแห่งการสร้างความดี
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
สมปรารถนาทุกสิ่งที่ดีงาม
สมปรารถนาทุกสิ่งที่ดีงาม
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของคุณแม่สมปอง พงสุทธิรักษ์พร้อมลูกหลานพร้อมด้วยกฐินสมทบบูชาธรรม แปดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมด้วยญาติโยมชาวบ้านก้านเหลืองผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพียงกันนำมาถวายแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุจารย์ ไว้ว่า ให้พระภิกษุทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัฏฐาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณาไว้ว่าภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกัน ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้น เทิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรว่า หลวงพ่อพระครูอุดมสังฆกิจ เจ้าอาวาสวัดก้านเหลืองเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้น ให้พร้อมกัน เทอญ
สาธุ ก็ขอขอบคุณ อนุโมทนา เจ้าภาพคือคุณแม่สมปองวงศ์สุทธิรักษ์ และกฐินสมทบ บูชาธรรม แปดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อธรรมชโย และชาวบ้านกันเรือนทุกคน บ้านใกล้เรือนเคียงที่มาร่วมกันทอด ผ้ากฐินในวันนี้ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุข โชคดีมีชัยทุกๆท่านเทอญ
สาธ
ต่อุไปก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังมติตังตุมหังกิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังฆปา จันโนปันนลโสยถามณิโชติระโสยถา วันสันโตสัมปะโร โห วินันสตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขีที ฆาโยโก ภวังอภิวาทนาสีลิมสนิมจังลุนะธรรมจายโน จันตา โรธรรมาวันตันติอายวันโน สุขัง ปาลังกาเลตทันติสัพพัน โยวิตามันสลากาเลนะหินนังอริเยสุโสโพติสุตาทิสุวิมปัสสันนมนาสันสวิปุราโหติทากินาเยตันนะ ตันติวายาวันจังกรนติวานาเทนะทาหินาโอนาเอติปุญญันสบากิโนตันกัมมาตันเทงปฏิวานาจินโตยะ อาทินังมหัมบาลังบุญญาณิปะละโลกันสามิงปฏิทาหนติปานินันติ สัมมา